ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ในอดีตสมัยครั้งศาสนาแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สาม ในภัทรกัปนี้ มีพระอรหันต์ขีณาสพองค์หนึ่งเข้าไปเที่ยวบิณฑบาตในหมู่บ้าน พอได้อาหารตามความต้องการแล้ว ก็ออกมานั่งฉันภัตตาหารณสถานที่อันเหมาะแก่อัธยาศัยภายนอกบ้านเป็นนิจทุกวัน ครั้งนั้น ยังมีนายโคบาลผู้หนึ่งซึ่งตอนโคไปเลี้ยงผ่านไปทางนั้น ได้เห็นพระอรหันต์ขีณาสพ ทำภัตกิจอยู่เสมอ ในวันหนึ่ง เขาเห็นแสงแดดส่องไปต้องกายพระเถระแล้ว เกิดศรัทธามหากุศลจิตคิดว่าพระผู้เป็นเจ้าคงจะลำบากด้วยแสงแดด เป็นแน่แท้ จึงไปตัดเอาไม้ซึกมาทำเอาเสามาทำเสาสี่ต้น แล้วมุงด้วยกิ่งไผ่ที่จะพึงหาได้ในที่ใกล้ๆนั้น แล้วก็กราบกรานพระมหา อรหันต์ขีณาสพเจ้าโดยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง บังเกิดความอิ่มอกอิ่มใจเป็นนักหนาที่ได้เห็นพระอรหันต์เจ้าเถระนาได้รับความผาสุก อันเนื่องมาจากการกระทำของตนในครั้งนี้ โดยเดชะแห่งกุศล ที่ตนกระทำแก่พระอรหันต์ขีณาสพเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐในครั้งนั้น ครั้นนายโคบาลผู้ยากจน กระทำกาลกิริยาตายไปแล้วก็ได้ไปอุบัติเกิด เป็นเทพบุตรณสวงสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา โดยอานุภาพแห่งกุศลจิตนะแต่ปางก่อน แต่ประตูวิมาน ของเทพบุตรนั้นจึงปรากฏว่า มีป่าไม้ซึกนะแลดู งามนะไปด้วยดอกอันประกอบด้วย ความสวยแห่งสีมีกลิ่นหอมและลื่นชื่นใจฟุ้งกระจรไกลตลบอบอวนชวนให้น่าภิรมย์ยิ่งนัก ฉะนั้นวิมานนั้น จึงปรากฏชื่อว่าเสรีสกวิมาน เทพบุตรเจ้าของวิมานผู้เคยเป็นนายโคบาลคนยากจนมาก่อน ครั้นท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษย์โลกด้วยอำนาจแห่ง วัฏสงสารสิ้นกาลช้านานแล้ว ต่อมานะ ตกมาถึงสมัย ที่สมเด็จพระ ศรีสักยมุนีโคดมนะบรมครูเจ้าแห่งเรา เสด็จตัด มาตรัสแก่พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณในมนุษย์โลกนี้แล้ว เทพบุตรนั้นจึงได้อุบัติบังเกิดเป็นมนุษย์ ได้มีโอกาสอันประเสริฐสุดพบพระพุทธศาสนา บรรพชาอุปสมบทแล้ว ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขีณาสพปรากฏนามว่า ชื่อว่าพระมหากัจจายนะเถระ เป็นผู้ทรงพระคุณอันวิเศษในศาสนาแห่งพระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จเป็นพระอรหันต์แล้วโดยปกติในเวลากลางวัน พระผู้เป็นเจ้ายอมเหาะขึ้นไปพักผ่อนกายอยู่ในเสรีสกวิมานด้วยอิทธิฤทธิ์ ทั้งนี้ก็เพราะเห็นว่าวิมานนั้นยังว่างเปล่า ไม่มีเทพบุตรผู้ใดไปอุบัติบังเกิด และวิมานนั้นก็เคยเป็นที่อยู่แห่งตนแต่ครั้งเป็นเทพบุตรในอดีตกาลโพ้นโน้นนะในอดีตกาลโน้นนะพระมหากัจจายนะเคยเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาและครองเสรีสกวิมานก็ ท่านก็นึกขึ้นได้ก็เสด็จไปเที่ยวอยู่มาวันหนึ่ง หลังจากเสด็จเสร็จภารกิจตามหน้าที่แห่งพุทธสาวกแล้ว พระมหากัจจายนะเถระเจ้า ผู้มีอัธยาศัยนะชอบไปพักผ่อนอยู่สบายในเวลาที่ว่านะก็เหาะไปด้วยอิทธิฤทธิ์ใบหน้าต่อเสรีสกวิมาน ครั้นถึงแล้วพอย่างเท้าเข้าไปสู่วิมาน ก็ได้พบเทพบุตรองค์หนึ่งซึ่งเพิ่งไปอุบัติเกิดอยู่ณวิมานนั้น องค์อรหันตเถระเจ้าจึงถามว่า ดูก่อนเทพบุตร ท่านชื่อไรและมาอุบัติเกิดอยู่ที่นี่นานแล้วหรือ เทพบุตรผู้อุบัติใหม่จึงตอบพระเถระว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้านี้คือพญาปายาสิดา ตายแล้วได้มาอุบัติบังเกิดณที่นี้เมื่อไม่นานมานี้เอง เอ๊ะอย่างไรกันท่านอุทานมาด้วยความฉงน ก็ท่านเป็นคนมิจฉาทิฏฐินี่มีปกติเห็นผิดไม่เข้าทำนองของธรรมเหตุใดตายแล้วจึงไม่เกิดเป็นสัตว์นรก หรือสัตว์เดรัจฉานเป็นอบายภูมิเหตุไฉนจึงได้มาเกิดเป็นเทพบุตรในวิมานนี้เล่านะท่านพระมหากัจจายนะถามด้วยความสงสัย พระยาอาปยาสิพบุตรนะตอบว่าจริงเจ้าค่ะข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้านี้เป็นคนมีความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิจริงนะ แต่ภายหลังได้อาศัยพระกุมารกัสสปะเถระผู้เป็นเจ้า ท่านมีใจอนุเคราะห์สั่งสอนเปลืองเสียออกจากความเห็นผิดนั้นแล้ว แต่ใจก็ยังเต็มไปด้วยของกังขา กระทำซึ่งกองการกุศลมิได้คารวะตายแล้ว จึงได้เกิดมาเป็นแต่เพียงเทพบุตรในสวรรค์ชั้นต่ำจาตุมหาธิกานี้แหละก็คือท่านเนี่ยเวลาจะให้ทานก็ให้แต่ของเร็วๆของไม่ประณีตนะให้ด้วยคำไม่นอบน้อม ก็ จึงมีบุญน้อย ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐแม้นว่าพระผู้เป็นเจ้ากลับลงไปสู่มนุษย์โลกแล้ว ขอพระคุณเจ้าจงอนุเคราะห์ช่วยบอกแก่เราบริวารของข้าพเจ้าด้วยว่า พระยาปยาสิราชกระทำทานมิได้คารวะตายไปแล้วได้เกิดในเสรีสกวิมานณสวรรค์ชั้นต่ำจาตุมมหาราชิกาให้ญาสาริตมิตรสหายและบริวารชนทั้งหลายเมื่อจะให้ทานจงตั้งใจให้ด้วยความคารวะเถิด เอาเถอะเราจะบอกให้พระเถระรับคำแล้วก็กล่าวอำลาเทพบุตรนั้นกลับไปยังมนุษย์โลกของเรานี้ เพื่อจะอนุเคราะห์แก่เทพบุตรก็เดินทางมุ่งหน้าไปยังเสตพยนคร บอกแก่ประชานิกรซึ่งเป็นญาติสาโลหิตมิตรสหายและบริวารชนของเทพบุตรนั้นตามคำขอร้องทุกประการ ต่อมาไม่นานท้าวเวสสุวรรณมหาราช ซึ่งเป็นเทพยดีเทพยบดีนะปกครองสวงสวรรค์ด้านทิศเหนือ แห่งสวนชั้นจาตุมมหาราชิกา ได้มีเทวองค์การแต่งตั้งให้ปยาสิเทพบุตร นั้นเป็นใหญ่ในมรุภูมิกันดารซึ่งเป็นดินแดนปราศจากน้ำท่า และร่มเงาไม้ทั้งหลาย มีหน้าที่รักษามรรคาเพื่อคอยป้องกันอันตรายจากอมนุษย์ทั้งหลาย ที่จะกระทำร้ายแก่คนเดินทางสัญจรไปมาทางนั้น ปายาสิเทพบุตรก็น้อมรับเทวองค์การแห่งท่านท้าวเวสสุวรรณมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ตั้งใจรักษาหน้าที่แห่งตนด้วยดีตลอดมา อยู่มานะการครั้งหนึ่ง เราชาวพาณิชย์นั้นเราพ่อค้าพาณิชย์ชาวเมืองอังคะ บรรทุกสินค้าลงในเกวียนหนึ่งพันเล่ม ก็ขับออกจากเมืองนะตั้งใจจะเดินทางนำเอาสินค้าไปยังเมือง สินธุโสวีระประเทศ เพื่อพากันเดินทางมายังหลายที่วาราตรีครั้นมาถึงหนทางมรุภูมิกันดารนั้น เป็นเวลากลางวันมิอาจจะเดินทางต่อไปได้ ด้วยกลัวความร้อนแห่งพระแสงพระอาทิตย์นะจึงได้หยุดพักผ่อนอยู่ก่อน ครั้นราตรีย่างเข้ามา จึงพากันเดินทางต่อไปด้วยกำหนด หมายเอาดวงดาวในท้องฟ้าเป็นสำคัญ ในไม่ช้าก็พากันหลงทาง ล่วงเข้าไปจนถึงหนทางกันดารนั้นโดยไม่รู้ตัว ปายาสิเทพบุตรเห็นอุบาสกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาปฏิบัติบิดามารดาโดยเคารพ ซึ่งรวมมาในขบวนเกวียนนั้นด้วย มีความพอใจใคร่จะอนุเคราะห์ จึงสำแดงกายพร้อมทั้งกับวิมาน ให้อุบาสกกับทั้งพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นเห็นแล้วลองถามไปว่า ท่านทั้งหลายใหญ่มาในหนทางกันดาร อันประกอบไปด้วยปีศาจร้ายมีแต่พวกผีเที่ยวสัญจร สัญจรอยู่หามนุษย์มิได้เป็นหนทางกันดารนัก ไม่มีน้ำไม่มีท่าหาสะบ่อท่อทานไม่มีเลย ไม่มีข้าวปลาอาหารจะไปก็ยาก แต่มีแต่สายร้อนดังว่าเหยียบลงบนแผ่นเหล็กแดงเต็มไปด้วยภัยมนุษย์นิกรจะสัญจรไป หลงวิบัติตายไปเสียเป็นมากต่อมาก เป็นภูมิบันดาลเป็นภูมิประเทศเหมือนนรก มีแต่ความทุกข์หาสุขไม่ได้ เป็นภูมิประเทศอันน่าพิลึกสะพรึง กลัวยิ่งนัก ท่านทั้งหลายเห็นประโยชน์อะไรจึงพากันเข้ามาในป่าอันเต็มไปด้วยความทุรกันดารมีแต่ฝูงปีศาจดุร้ายเช่นนี้ พวกพ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลายจึงบอกแก่บอกเหตุแก่เทพบุตรนั้นว่า ข้าแต่ท่านผู้จำเริญเราข้าพเจ้านี้เป็นพ่อค้าอยู่ในเมืองอังคะ นำเอาสินค้ามาตั้งใจว่าจะไปขายอย่างเมืองสินธุโดยเห็นว่า ประโยชน์นะโดยเห็นประโยชน์ว่าจะได้ทรัพย์มากในเวลากลางวัน พวกเรามิอาจอดน้ำได้เอ็นดูแก่โค พวกเราอาจอดน้ำได้เอ็นดูแก่โคทั้งหลาย จึงได้พากันในเวลากลางคืน คิดเวลาก็กลับ ก็ขับโคมาโดยเร็วจึงพลัดหลงมาที่นี่ให้มืดมนหาหน หาเห็นหนทางจึงได้ เข้าไปสู่ป่าอันร้ายเป็นหนทางลำบากวิปริตเสียแล้ว มิอาจกำหนดทิศทางได้มีจิตฟั่นเฟือนข้าแต่พระดาข้าแต่เทวดา พวกข้านี้ได้เห็นวิมานนี้ก็ดีเห็นตัวท่านก็ยอมก็ดียอมเป็นสิ่งประเสริฐแก่พวกข้าพเจ้านัก ข้าพเจ้าทั้งหลายยินดีเหลือเกิน ปายาสิเทพบุตร ประสงค์จะสำแดงความวิเศษแห่งความเป็นเทพยดาและความสวยงามอย่างน่าอัศจรรย์แห่งวิมานจึงร้องถามขึ้นอีกว่า ดูก่อนพาณิชย์ทั้งหลายพวกท่านเป็นพ่อค้าท่องเที่ยวไปต่างแดนต่างประเทศเป็นอันมาก เพราะความโลภอยากได้ทรัพย์ตามวิสัยแห่งมนุษย์ เที่ยวไปแต่ฝั่งมหาสมุทรข้างนี้จดถึงฝั่งมหาสมุทรข้างโน้นไปสู่หนทางป่าอันเดินทางไปได้โดยยาก ประกอบด้วยเชิงหวายและไม้ไล่หลักต่อ กระทำความเพียรบักบั่นเดินไป ข้ามห้วยทหารทานเข้าไปสู่ประเทศต่างๆ เพราะอยากจะได้ทรัพย์เป็นประมาณ เมื่อท่านทั้งหลายไปสู่ประเทศในแว่นแคว้นแดนสมบัติแห่งพระราชาทั้งหลายอื่นๆท่านได้เคยเห็นท่านเคยได้เห็นมนุษย์และท้าวพญาที่มีสมบัติเห็นเป็นอัศจรรย์เหมือนวิมานดัง เหมือนวิมานนี้ โดยท่านได้เห็นเองก็ดีหรือท่านได้ฟังผู้อื่นเขาว่าก็ดี เช่นนี้จะมีบ้างหรือไม่จงว่าไปเราจะขอฟัง พวกพ่อค้าพาณิชย์ตอบว่าไม่มีเลยนะข้าแต่เทวดา ตั้งแต่พวกข้าท่องเที่ยวไปในประเทศต่างๆเป็นอันมาก สมบัติในมนุษย์ ไม่เคยได้เห็นเป็นอัศจรรย์เหมือนกับวิมานของท่านนี้เลย วิมานของท่านนี้มีรัศมีแสนสวย สุดที่จักพรรณนา อาจลอยไปลอยมาได้บนอากาศมีทั้งสบกกรณีและปทุมชาตินานามีทั้งบัวหลวง และสตุบงกฎจงกลนี สองฝากฝั่งสะสีประดับไปด้วยรุกขชาติทรงไว้ซึ่งดอกอยู่เป็นนิจมิได้ขาดและฟุ้งกระจร ไปด้วยเกสรดอกไม้อันหอมเสาวิมานนี้ก็แล้วไปโดยแก้วไพฑูรย์ ประดับไปด้วยแก้วประพาน แก้วผลึกอันงามมีหน้าต่างทั้งฝาและบานประตูแล้วล้วนไปด้วยแก้วต่างๆมีหลังคามุงด้วยแก้วอีกเช่นกัน นอกจากนั้นยังมีโภชนาหารอันเป็นทิพย์ และกึกก้องไปด้วยดุริยดนตรีวิมานนี้น่าสนุกนักพวกข้าขอถามท่านตรงๆว่าท่านนี้เป็นเทวดาจริงๆหรือว่าเป็นยักษ์แกล้ง ปลอมแปลงมาหรือว่าเป็นองค์เสด็จพระอมรินทราธิราชจงขอบอกนามของท่านแก่ข้าด้วยเถิด ปายาสิเทพบุตรจึงตอบว่าเราเป็นเทวดานามว่าปายาสิมีหน้าที่รักษาทางกันดาร คอยป้องกันอภิบาลมนุษย์ผู้ท่องเที่ยวไปมาในป่านี้ โดยว่าเราเป็นเทวดารับใช้แห่งท่านท้าวเวสสุวรรณ วิมานอันประเสริฐนี้ท่านได้ด้วยจิตอธิษฐาน หรือว่าการบังคับการบังคับก็ไม่มีหรือว่าท่านกระทำความชอบแก่เทวดาผู้เป็นองค์อธิบดีแล้วท่านยินดียกวิมานนี้ให้ท่านหรือ วิมานนี้ใช่ว่าเราจะได้ด้วยอธิษฐานจิตหรือได้ด้วยฤดูกาลหรือและกระทำเอาด้วยตนเอง หรือเทวดาผู้เป็นใหญ่จะยกให้เราก็หาไม่ได้โดยที่แท้ เราได้วิมานนี้โดยอำนาจแห่งบุญกุศลที่เราได้กระทำมาด้วยตนเองเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ปายาเทพบุตรตอบ วานิชทั้งหลายจึงถามต่อไปว่า ท่านได้ก่อสร้างกองการกุศลสิ่งไรจึงได้วิมานอันประเสริฐเช่นนี้ ปายาติเทพบุตรจึงบอกความตามความเป็นจริงว่า ดูก่อนพาณิชย์ทั้งหลายเมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์บุคคลสมมุติร้องเรียกเราว่า พระยาปายาสิราช ทีแรกนะเราไม่ได้ให้ทานรักษาศีลแต่อย่างใด เพราะมีใจประกอบไปด้วยทิฏฐิอันลามก มีใจสกปรกกระด้าง และหยิ่งหนักหนา ดื้อดึงคิดอยู่แต่ว่า ปรโลกภายภาคหน้าไม่มี คาที่นั้นยังมีสมณะรูปหนึ่งมีพระนามว่าพระกุมารกัสสปะเถระเจ้าเธอเป็นภิกษุผู้เป็นพหูสูตรมีจิตกรุณามาแก้ปริศนาและแสดงพระธรรมเทศนาแก่เรา เปลืองใจเราออกจากเสียทิฏฐิอันลามก เรามีจิตใจเลื่อมใสในพระธรรมเทศนาของเธอจึงแสดงตนเป็นอุบาสกในพระบวรพุทธศาสนา อุตสาห์รักษาศีลเว้นเสียจากปาณาติบาตการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและอทินนาทาน เราสันโดษด้วยภรรยาแห่งเรามิได้เจรจามุสาวาทและมิได้เสพซึ่งสุราเมรัยวัดปฏิบัตินี้เป็นพรหมจรรย์แห่งเรา ผลนี้เป็นผลแห่งการสั่งสมพรหมจรรย์ เราจึงได้วิมานอันประเสริฐนี้ด้วยอำนาจบุญกุศลซึ่งเราก็ได้กระทำมาด้วยตนเอง ความจริงมีอยู่ดังนี้ท่านทั้งหลาย วานิชทั้งปวงได้เห็นเทพบุตรพร้อมทั้งวิมานในครั้งนั้นแล้ว ก็เชื่อในผลแห่งกรรมยิ่งขึ้นทุกคน แล้วปายาสีเทพบุตรก็พาวานิชเหล่านั้น ไปส่งไปยังเมืองสินธุตามความประสงค์ที่จะค้าขาย โดยปราศจากอันตรายโดยอานุภาพฤทธิ์แห่งเทพพยา ก็หวังว่าสาธุชนทั้งหลายคงจะได้เรื่องนี้เป็นทิฏฐานุคตินะเพื่อจะเป็นอาการก่อสร้างบุญกุศล กันต่อไปนะเพื่อประเทืองปัญญาของท่าน แสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติการแสดงพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้